สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนนะคะ เฮ้ย ทุกคน ว้าย เกิดอะไรขึ้น จริงๆ คือติดตามข่าวแบบพอสมควรเนาะว่าหลังจบเกมอะทุกคน แต่พอมาดูย้อนหลังคือเกิดอะไรขึ้น เนี่ยต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าไม่ได้ดูไลฟ์สดหรือว่าไม่ได้ดูผ่านแบบวันที่เขาแข่งเลยอะทุกคนมาดูย้อนหลัง รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น คือวันแรกอะทุกคนแข่งกับโปแลนด์นี่ก็คือแบบ พอรู้ว่าแข่งกับโปแลนด์อะก็มีแอบหวังบ้างอะทุกคนว่าแบบอาจจะได้1เซตจากโปแลนด์บ้างอะทุกคนแต่ก็คือแข่งกับโปแลนด์ก็คือ3-0นะคะ แต่ก็คือถือว่าเกมแข่งกับโปแลนด์เนี่ยสูสีอยู่นะทุกคน แต่วันที่5เกิดอะไรขึ้นนะฉันงงมาก พยายามจะตีขึ้นมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้อ่ะ คือแพ้เบลเยียมไปนะทุกคน แพ้เบลเยียมไป1-3 3อ่ะ โอ๊ยฉันจะบ้าตาย ซึ่งโปรแกรมพรุ่งนี้วันที่6 มิถุนาทุกคนจะเจอกับตุรกี จะบ้าตายเจอกับตุรกีทุกคน เวลา 6:30 น.แต่เราเคยเอาชนะตุรกีมาได้แล้วนะทุกคน แอบหวังนิดๆว่าพรุ่งนี้จะมาไหม <laughs> ฉันไม่กล้าแบบหวังเยอะมากเลย แต่ก็แอบหวังว่าพรุ่งนี้จะมาไหม เกิดอะไรขึ้น ทุกคน คอมเมนต์แชร์กันซิคุยกันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แต่ทุกคนอย่าเพิ่งหมดศรัทธานะ อย่าเพิ่งหมดศรัทธา ส่งกำลังแรงใจให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับสตาฟโค้ชและทีมงานทุกคน ขอให้โชคดี แฟนคลับ FC ทางไทย เอาใจช่วย เอาใจช่วยจริงๆทุกคน ขอสักแบบชนะสักหนึ่งอะทุกคนก็ยังดี อย่าเลย ฉันขอร้อง ฉันขอร้อง ทุกคนจ๋าหลังจากที่ทุกคนดูเกมการแข่งขัน จบไปแล้ว มีความคิดเห็นยังไงบ้างทุกคนมาแชร์กันนะจ๊ะ เจอกันอีกทีหลังจากจบเกมตุรกีนะทุกคน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้